ในเวลานี้นะคะ คุณคือตัวเลือกหรือตัวจริงของเขานะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ติดตามเม้นไลค์แชร์ repost คลิปนี้เป็นค่าครูให้กับช่องพี่หมอด้วยนะคะ หรือใครอยากจะ support กล่องขวัญก็สามารถ support กล่องของขวัญนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ได้เช่นกันนะคะ มาดูไพ่นางฟ้ากันเลยค่ะว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เป็น guideline ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ขอคำตอบจากนางฟ้าก่อนนะคะ ขอคำตอบจากนางฟ้า สี่ใบนะคะ รวมใต้สำรับนะคะ พลังงานไพ่นางฟ้าบอกว่า remain positive นะคะไพ่นางฟ้าบอกว่าให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะคะ คิดบวกเข้าไว้ก่อนนะช่วงนี้เวลานี้นะคะ พลังงาน abundance ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความเหลือเฟือ จะเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ เกิดจากพลังงานของการคิดบวกศรัทธา และเชื่อมั่นนะคะ พลังงานของ helpful people ค่ะ คือการได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นหรือนะคะ การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะ เป็นพลังงานของจะมีอาจจะมีผู้ใหญ่หรือมีคนเมตตาเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาตรงนี้ให้สำเร็จผลมากยิ่งขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานของ success โอ้แน่นอนค่ะ ไพ่ออกมาดีมากเลยอ่ะ พลังงานไพ่นางฟ้าบอกว่าความสำเร็จเข้ามาเยือนคุณแล้วค่ะนะ เชื่อศรัทธาคิดบวกเข้าไว้ แล้วก็คุณจะได้รับพลังงานแห่งความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งเหลือเฟือแน่นอนนะคะ มาดูไพ่ยิปซีค่ะว่า นะคะ พลังงานของเขาคนนี้นะคะ เขาให้คุณเป็นตัวเลือกหรือตัวจริงในชีวิตของเขานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้นค่ะ ช่องพี่หมอนะคะทำนายสดจับสดหยิบสดนะคะ ไม่ได้มีกินไม่มีการเมคไพ่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอพลังงานค่ะ พลังงานผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตัวคุณเองนะคะ Seven of Wands ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอ้โห คุณนี่เป็นคนที่แบบ ถ้าไม่เอาใครคือคุณไม่เอาเลยอะถ้าไม่มองเรื่องของไม่โฟกัสเรื่องความรัก คือจะไม่โฟกัสเลยอะแต่ถ้าใครถ้าคุณรักใครเนี่ยคุณจริงจังตั้งใจรักมากนะคะ คุณดูสิคะ เนี่ยกลายเป็นคนที่แบบปกป้อง protect ตัวเองสูงมากเลยนะช่วงเวลานี้ตอนนี้นะ มาดีก็ดีไป มาไม่ดีก็พร้อมที่จะบล็อกนะคะ พร้อมที่จะแบบสร้างกำแพง ป้องกัน protect ตัวเองสูงมากเลย เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะเข้าถึงตัวคุณนะ ค่อนข้างที่จะเปิดใจยากเช่นกัน ในช่วงนี้เวลานี้นะคะ หันมารักตัวเองนะ ไม่ค่อยจะสนใจอะไรรอบข้าง ถ้าเป็นความรักไม่ดีเนี่ยคุณคุณคิดว่าไม่มีซะดีกว่า พลังงานแบบนี้เลยนะคะ พลังงานของ King of Swords เป็นคนหนักแน่นนะ เป็นคนหนักแน่นตรงไปตรงมาเสมอต้นเสมอปลาย คิดแบบไหนก็พูดแบบนั้นไปเลยนะคะ ที่สำคัญคือไม่ชอบ play game นะ ตรงไปตรงมาคำพูดคุณนี่ตรงไปตรงมา จนบางครั้งอ่ะเป็นดาบสองคมสองคมก็เป็นไปได้ด้วย เนี่ยพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อย The Emperor คุณเองอาจจะดิวอยู่กับชาวเป็นชาติ ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการใหญ่โตหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะเป็นพลังงานของดีลอยู่กับแพทย์ผ่าตัดหมอผ่าตัดเนี่ยคนที่เป็นรับราชการตำรวจทหารหรือทำงาน Export Import Logistics นำเข้าส่งออกดีลกับชาวต่างชาติอย่างนี้ได้ด้วยนะคะทำงานการเมืองการปกครองนะคะเป็นพลังงานของเนี่ยเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอ่า the owner ประธานบริษัทได้ด้วยเป็นพลังงานของคุณหมอก็ได้แพทย์ผ่าตัดหมอผ่าตัดเนี่ยนะผู้พิพากษาอัยการทนายความทั้งหลายนะอ่าเป็นเป็นพลังงานของนั่งอยู่ในบัลลังก์นะคะนะเป็นพลังงานของคุณอาจจะ มีลักษณะเหมือนตอนนี้สแกนสแกนความความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความรักสูงมากถามว่าเขาให้คุณน่ะ เป็นตัวจริงหรือตัวเลือกของเขาแล้วคนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะถ้าบอกว่ารักก็คือรักเลยจริงจังตั้งใจรักจริงๆนะอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่มีอีโก้หน่อยเผด็จการหน่อยนะคะแต่เป็นพลังงานของคนที่รักใครรักจริงนะรักยากแต่รักจริงเก็บความรู้สึกเก็บอาการด้วยพลังงานของเขาอาจจะมีกิจการหน้าที่การงานโตแล้วก็เป็นคนอายุน้อยแต่ก็ขึ้นตำแหน่งเป็น ซี อี โอ หรือเป็นคนที่อายุมากอายุเยอะเป็นรักต่างวัยกับคุณนะแต่ค่อนข้างที่จะมีความเหมือนลักษณะหน้าตายังเด็กอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะพลังงานของคุณเองก็เข้าถึงตัวเขายากเช่นกันถ้าศีลเสมอคุณเจอกันแน่นอนบางคนนี้ไปครอบเศียรพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีมาด้วยนะพลังงานตรงนี้พี่หมอคิดว่าเขาน่าจะเลือกให้คุณเป็นตัวจริงในชีวิตของเขาแล้วอะคนอื่นมีเข้าหาเขาเยอะนะแต่เขารักใครยากนะคุณก็รักยากเขาก็รักยากแต่คุณมีเสน่ห์ที่ทำให้เขาแบบอยากศึกษาค้นหาเนี่ยไอตัวคุณอยากรู้จักคุณเพิ่มเติมพิเศษกว่าใครเลยนะคะพลังงานของ Six of Cups ค่ะรักต่างวัยจริงๆด้วยนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนที่รักน้องหมาน้องแมวอ่ะนะคนคนนี้บอกเลยใจดีอ่ะเป็นพลังงานของรักในอดีตชาติชาติปางก่อนอ่าบางคนก็เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงลูกพี่ลูกน้องในที่ทำงานเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าอ่าเป็นแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นพลังงานของคนรักเก่าก็สูงมากเช่นกันที่จะเข้ามาดูแลอ่าเรียกว่าศึกษาดูใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพลังงานตรงนี้ถ้าคุณให้โอกาสกับเขาอ่ะที่เคยมีปัญหาทะเลาะหรือตัดจบกันไปเนี่ยเข้ามาครั้งนี้เขาก็พยายามที่จะ take action ดูแลใจใส่คุณมากกว่าเดิมแบบคุณคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะทำเพื่อคุณได้ขนาดเนี้ยเนี่ยห้าไม้เท้านะคะพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยมีปัญหาเคยทะเลาะกันเคยมีปัญหาหยุ่มๆกันหรือปัญหามือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณอะนะคะหลังจากนี้ไปอ่ะมันอาจจะมีเกณฑ์การได้เหมือนยิ่งยิ่งทะเลาะกันยิ่งแบบมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะกลัวที่จะสูญเสียคุณไปด้วยเขาขออย่างเดียวอยากคบซ้อนนะรักสามเศร้าเราสามคนอ่ะไม่เอานะขอเป็นพลังงานของรักที่ชัดเจนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีกลัวเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าจะเลือกคุณเป็นตัวจริงนะมีใครบางคนที่เสน่ห์แรงมากยังมีคนเข้าหาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าคุณอยากจะจบเป็นตัวจริงของเขาก็นะคุณจะมีรักเดียวให้แก่กันนะคะพลังงานของ Four of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขามองแบบให้คุณเป็นตัวจริงนะการที่เขาอยากจะแบบเนี่ย ต่อให้มีอุปสรรคขวากหนามใดๆเขาจะแบบทลายกำแพงนั้นเข้าหาคุณ ครอบครองรักคุณเขาต้องการที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณมีบุตรกับคุณนะคะ พลังงานตรงนี้มีพลังงานของสวยงามมากนะมีความมั่นคงในรักจิตใจแน่วแน่นะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง และเขาเลือกให้คุณเป็นตัวจริงในชีวิตของเขานะเนี่ยมีการ plan อนาคตเนี่ยมั่นหมายแต่งงาน ต่อให้มีอุปสรรคปัญหานะเขาจะพยายามแบบเหมือนพยายามต่อกับความรักความสัมพันธ์ บางคนจากเพื่อนเลื่อนสถานะมาเป็นแฟน ก็มีความเครียดความกังวลหน่อยนะคะ กลัวจะไปกันไม่รอดบ้างอะไรมั่งนะ ถ้าแบบว่าเคยเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆอ่ะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนมันก็เลยแบบเหมือนเหมือนแบบว่ามันมีอะไรที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนกันเยอะนะคะ แต่พลังงานนะตรงเนี้ยเขาเองเหมือนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะความน้อยอกน้อยใจก็เกิดขึ้นในตรงนี้ด้วยนะคะ พลังงานเขารอการตอบกลับรอสัญญาณจากคุณเหมือนกันนะ ว่าคุณอ่ะจะยอมเป็นตัวจริงของกันและกันของเขาหรือยัง ว้าวหนึ่งถ้วยเขาให้คุณเป็นรักแท้ของเขาค่ะ ตัวจริงของเขาแล้วนะคะ ไม่ใช่ตัวเลือกแต่อย่างใดนะ แต่คุณเองก็กลับไปคิดดูว่าคุณมีช้อยมีตัวเลือกหรือเปล่า ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะเลือกคบเขาจริงจังหรือเปล่า เขาบอกว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาแล้วค่ะ เขาโชคดีมากเลยที่เขาได้มาเจอคุณ และเขาแบบมีการ plan อนาคตไปถึงการมั่นหมายการสร้างครอบครัวกับคุณน่ะนะคะ คนนี้เขาบอกเลยมีใจมีความสัมพันธ์ที่แบบให้คุณเต็มที่แล้วอ่ะ อาจจะเป็นคนรักมากนั่นแหละค่ะ แต่แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะ แสดงออกไม่ค่อยเก่งในในพลังงานบางอย่างอ่ะ คือคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันด้วย แต่ตรงเนี้ยใจของเขาอ่ะให้คุณเต็มที่แล้วค่ะ ให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาแล้วนะคะ มาดูใต้สำรับ ว้าว Four of Pentacles นะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขาห่วงแหนเขามาคุณมากเลยทั้งพลังงานราชาดาบแล้วก็มาเป็นพลังงานของสี่เหรียญและ The Emperor เนี่ยเขารักมากห่วงมากหึงมากนะ เขาต้องการให้คุณเป็นที่รักของเขาแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ พลังงานณตรงนี้ใครที่แบบยังลังเลอยู่ว่าไม่แน่ใจอ่ะ พลังงานของเขาได้บอกออกมาเต็มที่อยู่แล้วนะคะว่าเขาให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาแล้ว เขามองว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขา เป็นรักแท้ของเขานะคะ เนี่ยที่เขาจะเข้ามาดูแลประคบประหงมโอ้ King of Cup ไม่ต้องถามแล้วค่ะ พลังงานของคนที่รักคุณด้วยความจริงใจ polite สุภาพอ่อนโยนมากๆค่ะ เนี่ยเป็นคนที่ถ่อมตนนะ อาจจะมีมากมายนะ เป็นคนที่มีทรัพย์สินสมบัติมีหน้าที่การงานมั่นคงเจ้าของกิจการ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ แต่เขาไม่เปิดโอกาสเปิดใจให้กับใครแล้วอ่ะ เขาเลือกที่จะให้เป็นคุณนะคะ เขามุ่งมั่นตั้งใจรักคุณแล้วนะคะ พลังงานตรงนี้ก็ขอให้คุณเขาบอกว่าอยากจะบอกให้คุณรับทราบไว้เนี่ย คุณอาจจะดีอยู่กับคนที่ผิวสองสีแบบนี้ได้ด้วย วันอังคารในทัศลัคนาราศีเมษทัศน้ำมินกรกฎพิจิกเนี่ย ผมขาวๆ อายุยังน้อย สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี หรือเป็นรักต่างวัยอ่ะ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บวกขึ้นไปได้ด้วยเช่นกัน พลังงานตรงนี้บอกเลยว่าใจเขานิ่งอยู่ที่คุณแล้ว เขามีความรู้สึกดีแล้วก็รัก แล้วก็คิดถึงคุณมาก ช่วงเวลานี้ขาดคุณไปเหมือนขาดอะไรบางอย่างนะคะ พลังงานของการที่แบบให้คุณเป็น โอ้โห King of Wands King of Cup เขาให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาและเป็นตัวจริงของเขาด้วย คนเกิดปีขาลในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกันนะคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ คนนี้แบบคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขาสูงมากเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์ที่แบบทำให้เขาหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากนะคะ ดูสิ ไม่ปล่อยคุณไปไหนแล้วค่ะ คุณมัดจิตมัดใจ มัดอกมัดใจเขาอยู่ทุกอย่างเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมดูสิคะ พลังงานของการที่แบบขออย่างเดียวไม่ครบซ้อนนะคะ เปิดใจเปิดโอกาสให้กับเขา เขาจะทำทุกอย่างให้เพื่อคุณอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานเนี่ยการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเนี่ย Factory Company เป็นรักทางไกลต่างประเทศเด่นชัดมากเลยเนี่ยอยู่เมืองหนาวได้ด้วย พลังงานของเขาแบบโอ้มองอนาคตไกลไปถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมาอยู่กับคุณและเร็วๆนี้ค่ะโอ้โหคิงคิงดาบเองนะทุกคนไม่ธรรมดานะคะเอออัศวินดาบเขาต้องการที่จะเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้แหละ เขาจะบอกเลยว่าคุณคือตัวจริงของเขา เขาจะไม่พลาดความรักในครั้งนี้แน่นอนนะคะ และเขาก็จะครอง